ไปค่ะ พอโชว์เพชรที่ไหนเหรอคะ อ๋อค่ะค่ะไปสิคะ กี่โมงคะ ที่เดิมนะคะ ได้ค่ะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ พอดีมาพอดีเลยลูกเดี๋ยวไปงานโชว์เพชรกับแม่ไหมเพื่อนก็โทรมา
คุณแม่คะ
ฮะ
คุณแม่อยากกำจัดนางปารวีและให้เยวิลานีมาเป็นสะใภ้คุณแม่แทนไหมคะ
อ๋อ ดีสิลูก
คุณมันบ้า ไอ้คนฉวยโอกาสไม่เป็นสุภาพบุรุษฉวยโอกาสกับผู้หญิง คุณมันไม่มีจรรยาบรรณคุณบอกมานะว่าคุณทำอะไรฉัน
แล้วคุณจำไม่ได้เหรอผมทำอะไรคุณไปบ้างอะ
หมดกันที่ฉันรักษาไว้หลายปีมันโดนคุณอะ คุณจะเข้าไม่ตายเลย
ฮัลโหล ครับบัคหรือเปล่าครับ เอ่อผมอยากได้เบอร์ร้านดอกไม้นะครับ ครับขอบคุณครับ
จะเข้าไม่ตายเลย
คุณอยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อน นอนอยู่เฉยๆก่อนยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยมีฤทธิ์เยอะจริง
นี่ จะไปไหนอ่ะ
ยังไม่ทันไรเลยเล่นบทภรรยาช่างซักช่างไซซะแล้ว
นี่คุณบอกฉันมานะว่าคุณทำอะไรฉัน
คุณก็ลองทบทวนดูซิว่าผมทำอะไรคุณไปบ้าง
หมอบ้า ชอบแกล้งคนนะ ขอบคุณค่ะ
ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอฮะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ น้องภูมิน้องคิวกลับแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะ เฮ้ยคุณป้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะคะ ตั้งแต่คุณป้าแต่งงานนะคะ
อ๋อ ก็ช่วงนี้ยุ่งๆหน่อยอะคุณวิ ก็เลยไม่ได้มารับหลานเอง
เหรอคะมีหน้าหมู่นี้เห็นคุณแม่เขามารับทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ แต่วันนี้พี่พาไปดูน้องสาว มีหลานคนใหม่ลูกของปลายฝนนะคะ
คลอดแล้วเหรอคะ ผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียวหน้าเล็กนิดเดียวตายังไม่กล้าอุ้มเลย
เหรอคะ จริงด้วยค่ะวิเองก็ไม่กล้าหรอกค่ะ กลัวทำลูกเขาตก <laughs> ไม่รู้จะหาที่ไหนมาใช้
แต่ตอนนี้ทุกคนกำลังเห่อหลานคนใหม่กันใหญ่เลย
เหรอคะ
ส่งดอกไม้ครับ
ใครให้มาส่งคะ
คุณรัตนินครับ
แล้ว ส่งให้
คุณวิลานีครับ ไม่ทราบว่าคนไหนคือคุณวิลานีครับ
เออ ฉันค่ะ
คุณรัตนินยังฝากเพลงนี้มาให้คุณวิลานีด้วยนะครับ น่าจะเจอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใครอยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราคลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร พบกันสายไป มันน่าเสียดาย ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง ดอกไม้ครับ ขอบคุณครับ
หนูอยาก เห็นหน้าน้องจัง
อืมเดี๋ยวก็ได้เห็นแล้วนี่คะ
งั้น เปรมอุ้มน้องได้ไหมครับ
โอ้ตอนนี้น้องยังเด็กกับลูก แต่ว่าให้โตอีกหน่อยได้เล่นกับน้องด้วยเนาะ
หรอ ครับ น้องปามอยากอุ้มไหม
น้องปายไม่กล้าอุ้ม
อยากสิ
คุณปาคะ
เลย
หนูอยากอุ้มด้วย
คุณปาเดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ คือ คุณปา ฟังวีนิดนึงนะคะ ว่าเรื่องดอกไม้นะคะเออวีว่ามันต้องมีการเข้าใจผิดอะไรสักอย่างแน่ๆเลยอะค่ะ
อย่ากังวลไปเลยคุณวิสำหรับปาน่ะเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกมันไม่สำคัญหรอกค่ะ
คนไม่เก่งที่ทำแข็งแรงฝืนใจทนสู้แสดงแกล้งทำว่าไม่หวั่นไหว คนขี้ขลาดที่กลัวแสนกลัวต้องคอยปกปิดความจริงซ่อนงำทุกสิ่งเก็บไว้ นี่คือฉัน เอง คนที่อาจจะดูเฉยเมยไม่เคยรักใคร ทั้งที่ภายในใจนั้นช่างว่างเปล่า เหงาเกินที่ใครจะรู้ อยากรักอยากฝัน แต่ฉัน ยังกลัว รักไปแล้วกลายเป็นปวดร้าว อยากรักสักครั้ง
อ๋อเหรอ
จะ
ขอบใจมากนะ
ว่าไงลูก
ที่ร้านดอกไม้เขาบอกว่ายีวิเนี่ยได้รับดอกไม้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่
นินไม่ work แม่ work เอง ให้มันรู้กันไปว่าจะไม่ใจอ่อนกันบ้าง
กำจัดนางปารวีเนี่ยต้องใช้วิธีซึมลึก จะโฉงฉางแบบเดิมไม่ได้หรอกค่ะคุณแม่ จริงไหมคะ
จ้ะลูก
โทษนะคะหาคุณหมอรัตนินนะคะ
ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะคะ
ขอบคุณค่ะ ใครให้มาส่งคะ
คุณรัตนินครับ
อืม เอ้า ส่งให้
คุณวิลานีครับ
ดอกไม้เลยครับ ผมไม่ได้ส่งมาให้คุณวินะ
แต่มีคนเอาดอกไม้มาให้วิค่ะแล้วบอกว่ามาจากคุณ
ผมสั่งดอกไม้ให้มาส่ง แต่ผมกะ กะว่า จะเอาไปให้
ให้คุณปา
ครับ
แล้วที่แย่ไปกว่านั้นเนี่ยนะคะตอนที่พนักงานส่งดอกไม้เขาเอาดอกไม้มาให้วิเนี่ย คุณปาเขาอยู่ด้วยค่ะ
เอา
คนไม่เก่งที่ทำแข็งแรงฝืนใจทนสู้แสดง